เหมือนบางบางสำนักก็บางคงบางองค์ก็จะไปสอนเรื่องทาน พื้นพื้น เรื่องศีลห้าเนี่ยอย่างเงี้ย ที่จริงถ้าเรามีหิริโอตตัปปะมีสมาธิเนี่ยเราไม่ต้องไปรักษาศีลศีลก็จะรักษาเราก็คือสตินั่นแหละ มันจะตามรู้ทันจิตจะคิดไปทางไหนคิดไปทางดีทางชั่วอย่างเงี้ยมันก็จะรู้
นี่บ่ค่ะคือศีลรักษา
นี่คือศีลรักษาเรา มันจะตรวจสอบเรา
แล้วถ้าคนที่เขา รู้ว่าคิดดีคิดชั่ว แต่เขาก็ยังตามอารมณ์พวกนั้นอยู่ค่ะ
อันนั้นคือคนไม่รู้หรอก นะอย่างนั้นจะเรียกคนรู้ไม่ได้ถ้ายังไปตามอารมณ์อยู่
มันสติยังบ่มีกำลังถูกบ่คะ
ใช่
ต้องเร่งลมหลายๆ
ใช่ก็ต้องดูลมหายใจขึ้นจนกว่าจะมีกำลัง
คือมันเห็นอยู่ค่ะแต่ว่ามันเห็นว่ามันต้านต้านอารมณ์บ่อยู่
ต้านไม่ได้หรอก ต้านไม่ได้ เหมือนกับมีคนก็มาถามหลายคนว่า บางคนเป็นบรรลุธรรมอะไรจะมันนอนกับลูกกับเมียมันก็มี คล้ายๆกับว่า มันเป็นหน้าที่ก็แค่จิตเขาไม่ไม่ยึดถืออย่างเงี้ยนะไม่ยึดถือกายอะไรทำนองนี้ ไม่ยึดถือกายเรื่องไปทำกายทำไมวะ <laughs> ฮะ มึงไม่ยึดถือกายเลยนั่นน่ะ <laughs> เนี่ยมันหลอกตัวเองหลอกคนอื่นเลยนะ แม้แต่พระอนาคามีเนี่ยท่านก็หมดราคะแล้ว หมดกิจเรื่องพวกนั้นแหละ อารมณ์ต่ำๆอย่างนั้นน่ะนะ หยาบๆนะ ยังละไม่ได้เนี่ย นะ
แสดงว่าอารมณ์นี่คือเขาละขาดเลยแม่นบ่คะ
ละขาดเลย
บ่บ่ต้องแบบบ่ต้องได้เข้าใจหรือว่าประคองอิหยังเลยบ่คะ
ไม่มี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 ประคองนะท่านดับนี่ไม่ได้ไปดับอารมณ์นะ พระอริยเจ้าท่านดับท่านดับอุปาทาน ท่านตัดกระแสตัวนี้ กระแสของการเกิดเกิดอารมณ์นี่แหละ ท่านตัดต้นเหตุมัน นะ เหตุใหญ่ก็คือตัวเรานี่แหละ ถ้าดับตัวเราลงได้เนี่ยคืออุปาทานเนี่ยตัวโง่เนี่ยนะ เหมือนมีเพื่อนหลายๆคนมาถามว่า อ่าให้พิจารณาไตรลักษณ์ พิจารณาไตรลักษณ์ทุกอนิจจังทุกขังอนัตตา ใช่ไหม หลวงพ่อก็ถามว่า แล้วมึงยังไม่มึงยังไม่ดับอะไรได้มึงจะไปพิจารณาทุกขังอนิจจังอะไรได้อะ ฮะ อวิชชามึงยังเต็มหัวมึงจะไปพิจารณามึงจะไปคิดเอาไง
มันก็มีแต่คิดเอานะ
นะ เพราะฉะนั้นอ่ะคนที่เห็นอนิจจังเห็นไตรลักษณ์ที่แท้จริงเนี่ยก็ต้องดับอวิชชาก่อนคือดับต้นเหตุก่อน เขาจะเห็นแจ้งนอกนั้นน่ะเป็น อวิชชาไปกินหมดนะ เพราะฉะนั้นมันอยู่ฝ่ายตรงข้ามกันดับอวิชชาได้วิชาถึงเกิดจริงไหม
ค่ะ
เห็นไหมมันเป็นฝ่ายตรงข้ามกัน นะ ถ้ามึงดับอวิชชาไม่ได้มึงไม่มีทางที่จะถึงเห็นไตรลักษณ์หรอก มีแต่คิดเอา นะ ไอ้ส่วนมากมันจะเป็นอย่างนั้นทุกวันเนี้ย
ฟังตำรามาได้ค่ะเพิ่นก็บอกให้เบิ่งอนิจจังทุกขังอนัตตา
ใช่ใช่ มันก็เห็นหมดแหละเกิดแก่เจ็บตายทุกคนก็เห็น นะ
ให้ปล่อยวางให้ว่า
เหมือนกับคนที่จะไปแยกธาตุแยกขันธ์อะไรที่เขาบอกนี่แหละ นะ อย่าไปว่าจะแยกธาตุแยกขันธ์เลยหมอพรทิพย์แกแยกได้แม้แต่ทั้ง อี ดี เอ็น เอ ฮะ นะ
เราไม่ต้องไปแยกมันขนาดนั้น
ไม่ต้องไปรู้จักชื่อของธรรมะก็ได้
แค่ให้รู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกแค่นี้
ที่จริงท่านไม่ได้รู้อะไรหรอก พระอริยเจ้าสมัยพุทธกาลนี่นะ นะ บางคนเนี่ย นะไม่รู้จักเลย ไม่รู้จักชื่อของธรรมะเลยจนจนเทศสอนใครไม่ได้ก็มี เหมือนกับมีเพื่อนหลายๆคนที่มาถามเมื่อวานหลายๆวันที่ผ่านมาว่า นะ เอาโยมบรรลุธรรมได้ไหม ได้ ในพุทธกาลนี่เยอะมากแต่บรรลุธรรมคนใดก็ ขอบวชกับพระพุทธเจ้าทันทีเลย สังเกตดูสิ ส่วนมากไม่แต่โยมมาแหละบรรลุธรรมแต่บรรลุปุ๊บเนี่ยขอบวชทันทีเลย <laughs> ไม่มีใครบรรลุธรรมแล้วก็ไปแต่งงานใหม่หรอก <laughs> นะ นะ นะ
ซุมื้อนี้เป็นแนวนี้
เออทุกวันนี้โอ้ต้องไปหาอะไรหาภพหาชาติบ้าบอคอแตกเขาตัดภพตัดชาติกันนะ อ่า นะไม่มีทางนะเพราะฉะนั้นอย่างอย่างสมาธิเนี่ยเป็นข้าศึกกับนิวรณ์ ถ้ามีนิวรณ์ก็ไม่เป็นสมาธิ ถ้าเป็นสมาธินิวรณ์ก็ดับ อวิชชาก็เหมือนกัน ถ้าอวิชชาดับใช่ไหมวิชาค่อยเกิด เข้าใจไหม
เหมือนกับที่หลวงตาบอก ถ้ามีกำลังสมาธิก็จะตึงๆที่หัวแล้ว
ใช่
พอมันตึงๆแล้วความคิดความฟุ้งซ่านนิวรณ์ก็จะค่อยๆจางลง
จ้างจ้างลง
อ๋อมันอยู่ตรงข้ามกัน
เพราะว่ามันมาวุ่นวาย
อ่
มี
อยู่ทุ
า
อันนึงอันนึงก็จะต้องไม่มี
กวันนี้เด้
ใช่ใช่นะ นะและและและสติเนี่ยมันก็จะดูเองตรวจสอบเองทีเนี้ยถ้าหรือถ้าเรียกจักษุก็ได้หรือตาในก็ได้นะถ้าสติมีกำลังน่ะ นะก็คือกำลังของสมาธินั่นแหละ นะ มันก็จะตึงๆแล้วก็จะมีพลังงานเกิดขึ้นในกาย คนที่เป็นจะรู้ว่ามีพลังงาน คนไม่เป็นไม่รู้หรอกไม่ใช่เข้าสมาธินะไม่ได้เข้าได้ออก นะนี่คือการเจริญฌานหรือเจริญสมาธิ นะ ไม่ต้องไปเข้าฌานแบบ นั่น ลึกๆนะไม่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 ได้เข้า นะคนจะเข้าใจผิด นะ ไม่ใช่ไปนั่งหลับตาเข้ารีบสองวันสามคืนไม่ใช่อย่างนั้น นะ อ่า เพียงแต่เรานอนก็ได้นั่งก็ได้นะดูมีสตินั่นเองเจริญสตินั่นแหละนะ นะ คำว่ามหาสตินะ มหาสติปัฏฐานสี่นะ ท่านก็บอกอยู่ตรงๆอ่ะเนาะ ทำไงจะเป็นมหาสติได้นะ หรือท่านท่านเรียกว่าถ้าเป็นสมาธิ อาอานาปานสติสมาธิก็คือให้เป็นพระพุทธเจ้าก็พูด อานาปานสัญญา คือสัญญาก็หมายถึงว่ามันเป็นเอง มันดูเองลมเนี่ย ดูเอง ถ้าคนยังไม่เก่งพอเนี่ยนะ พอไปพูดกับคนอื่นปุ๊บเนี่ยพอพูดหยุดพูดมันก็จะมาดูลม นั่นคือดูเองเดี๋ยวพอปุ๊บไปมันก็มาดูลม เริ่มเข้าเริ่มเข้าอย่างนั้นน่ะนั่นน่ะเริ่มเริ่มจะเป็น อา อานาปานสัญญา ต่อไปก็จะดูลมเองแม้แต่ไปนั่งอยู่ตรงไหนไปนอนไปขี้ไปอะไรก็จะดูเอง นะ คนที่เป็นดูลมอยู่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ นะก็คือท่านเรียกว่า อานาปานสมาธิ แต่ว่ามันก็ยากเด้ส่วนมากมันจะดูไม่ได้ถึงนาทีเองก็จะไปกับความคิดอีก อะความคิดเนี่ยหลอกลวงเอาไปกินหมด อะ ท่านถึงเรียกความคิดปรุงแต่งเนี่ยคือจิตตสังขาร นะ ความปรุงแต่งเนี่ยแหละ ปรุงไปภพน้อยใหญ่ที่จริงมันมันเกิดอยู่ตลอดเวลาเห็นไหม เรื่องภพชาติเนี่ยไม่ใช่แบบตายแล้วค่อยไปเกิดนะ มันเกิดอยู่เนี่ยมันปรุงแต่งนี่แหละคือเกิดภพ เห็นอยู่ตรงๆเนี่ยมันเกิดอยู่ตลอดเกิดดีเกิดชั่วเนี่ย เกิดเป็นยักษ์เป็นมารเกิดเป็นอะไรก็เนี่ยความคิดปรุงแต่งนี่แหละมันสร้าง สร้างเหตุท่านถึงเห็นเหตุมันไง ไม่ใช่ว่าไปเกิดออกจากท้องพ่อท้องแม่นะมันหยาบไป นะ เกิดที่แท้จริงเนี่ยท่านเห็นเนี่ยจิตมันเกิดอยู่ตลอดเวลาเกิดภพเนี่ย ก็คือปรุงแต่งนั่นแหละ ความคิดนี่สร้างทุกสิ่งทุกอย่าง
แล้วการตัดภพที่เพิ่นว่านี่ค่ะ
ก็หยุดความคิดนี่แหละ หยุดจิตตสังขารนี่แหละไม่ให้จิตมันเกิดท่านถึงเห็นการไม่เกิด ไม่มีทางหรอก
คนที่จะเห็นโทษของความคิด ก็คือเขาต้องมีอาการทางกายด้วย
ใช่
ต้องมีแต่เขาถึงจะเห็นได้ชัด
ใช่
เพราะนอกเหนือจากมีอาการทางกายแล้วนอกนั้นก็คือคิดเอาหมด
คิดเอาหมด นะ
ตัวนี้ถึงเป็น สมาธิ อะไรที่หลวงตาเรียกอนันตริกสมาธิ
อนันตริกาสมาธิ นะหรือเข้าสู่โลกุตตรธรรมที่แท้จริง และเป็นเองไม่ต้องไปทำอะไรเลย ไม่ต้องไปคิดปรุงแต่งว่าเป็นโน่นเป็นนี่ไม่ไม่มีอ่ะ นะ อยู่ตรงไหนก็เฉยอยู่ตรงไหนก็อยู่ได้ ฮะ ไม่ใช่ว่าไม่รู้มันก็รู้อยู่แต่ว่าเป็นรู้แบบธรรมชาตินะนะรู้ก็เหมือนไม่รู้นะ ความหมายเดียวกันนะสักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าเห็น นะคือมันไม่ปรุงแต่งอ่ะ และกำลังมันจะมหาศาลมาก ธรรมะที่แท้จริงก็คือความสงบนี่แหละ ผู้ทรงธรรมคือผู้ทรงความสงบ
สงบจากหยังคะ
สงบจากอารมณ์ จากอารมณ์ปรุงแต่ง <laughs> คิดดีคิดชั่วคิด อะไรก็นั่นแหละปรุงแต่งทั้งนั้นแหละนี่คือการปรุงแต่ง นะ จะคิดดีก็ ยังเกิดดีอ่ะฝ่ายดีฝ่ายกุศลนะจะคิดชั่วก็เป็นสุคติทุคตินะ คนจะเข้าใจว่าตายแล้วเขาจะไปเป็น นั่นเป็นนี่ เนี่ยคนเข้าใจผิด นะ ที่จริงคนเป็นท่านเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านก็เป็นแต่ยังมีชีวิตจริงไหม ท่านเป็นพระอรหันต์ก็เป็นตั้งแต่ยังไม่ตายไม่ใช่ตายแล้วเขาไปเป็นคนเป็นเปรตเป็นผีก็เหมือนกัน นะ คนเป็นสัตว์เดรัจฉานเนี่ยไม่ใช่ว่าตายแล้วเขาไปเป็นมันเป็นแต่ยังไม่ตายคือจิตมันเป็นนั่นแหละ นะ มันสร้างนิสัยยังไงมันก็เป็นอย่างนั้นแหละท่านถึงได้เห็นว่า อ่าไอเนี้ยมัน สร้างนิสัยเหมือนสัตว์เหมือนหมาเหมือนวัวเหมือนควายอะไรมันตรงเนี้ยมันก็ต้องไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานอยู่ดี นะ คนไหนจะไปเกิดเป็นผีก็ขี้ตนีทีเหนียวมิจะอยากได้ของเขาเกินเพราะเพราะเปรตนี่มันจะหิวอยู่ตลอดเวลา อ่ะ หิวหิวเพราะความอยาก
เพิ่นถามประมาณว่าโสดาบันนี่ ไอ้มีจักภูมิอิหยังซี้นะค่ะเจ็ดชาติอิหยังจั่งซี้บ่
ไม่อันนั้นก็เป็นสัตตทิฏฐิ นะถ้าคิดว่าโสดาบันเนี่ยเกิดเจ็ดชาติก็เป็นสัตตทิฏฐิ นะ คือโสดาบันนี่เข้าสู่กระแสนิพพานหมายถึงว่าภพชาติสั้นลงแค่นั้นแหละ นะถ้าเกิดอีกเจ็ดชาติก็หมายถึงอุปมาเฉยๆอุปมาเฉยๆไม่จำเป็น
ยังครองยังครองเรือนได้อยู่บ่
ได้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 
สามารถอยู่
นะ บางทีอาจจะ โสดาบันอาจจะตอนจะตายก็ทิ้งไปเลยจบไปเลยก็ได้
บ่แม่นว่าเกิดอีกเจ็ดชาติอิหยังซี้บ่คะ
นะ มา ใช่ถ้าเกิดแม้ถ้าเป็นโสดาบันเกิดอีกเจ็ดชาติมึงก็ต้องเป็นโสดาบันแต่ในท้องสิ จริงไหม จริงไหมเกิดมาเป็นอยู่ในท้องก็ต้องเป็นพระโสดาบันสิ
หลวงตาคะ ปุถุชนกัลยาชนต่างและเหมือนกันอย่างไรคะ
ไม่รู้อันเนี้ยอันนี้หลวงตาไม่รู้ไม่แยกปุถุชนกัลยาชนกัลยาชนก็จะหมายถึงมันสูงกว่าปุถุชนหน่อยหนึ่งก็สูง
ภรรยาสิบ่บ่
คล้ายๆกับเป็นคนดีอ่ะ
กัลยาณชน
อ่ากัลยาณชนก็หมายถึงว่าเป็นสัมมาทิฏฐิอ่า ขั้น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 ปุถุชนนั่นเอง
ยังยังบ่เป็นพระอริยะบ่
อย่าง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 การ อริยชนน่ะถึงเป็นอริยะเนี่ยหมายถึงว่า พ้นจากคำว่าปุถุชน นะพระอริยะเนี่ยขั้นโสดาบันเนี่ยก็หมายกับหลุดพ้นออกจากคำว่าปุถุชนและสู่กระแสนิพพาน คือ เที่ยงอ่ะ นะ เที่ยงก็หมายถึง ไม่มีเป็นอื่นต้องเข้าสู่นิพพานแน่นอนนั่นแหละ
แล้วสิ่งที่พระโสดาบันเห็นนี่คะหลวงตา
ก็เห็นเห็นอริยะก็หมายถึงเห็นข้าศึกอะเชื่อเรื่องกรรมแล้ว นะ เชื่อเรื่องบุญเรื่องบาปแล้วเห็นแล้ว นะนั่นแหละ แต่ว่าพระโสดาบันไม่ใช่ไม่เป็นสมาธินะเป็นแต่ว่ายังไม่มีกำลังพอ